สวัสดีครับผมอาจารย์เต้ย ศราวุธนะครับเลขาธิการสมาคมสหพันธ์โหร ก็วันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำพระคเนศหรือพระพิฆเนศวรเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับหรือนักศิลปะ มักจะรู้จักกันดีในลักษณะของเทพเจ้าผู้ทรงประทานวิชาความรู้นะครับหรือเป็นเทพแห่ง ศิลปะวิทยาการต่างๆนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอนะครับว่าองค์เหรียญพระพิฆเนศองค์นี้นะครับ เป็นเทพแห่งความสำเร็จหรือบอกถึงในเรื่องของวิชาความรู้ เราสามารถจะนำพกติดตัวไปเหมือนกับนำสื่อของเทพนะครับที่จะช่วยทำให้เกิดสติปัญญาเกิดความสำเร็จต่างๆแม้แต่ท่านไม่ได้เรียนในเรื่องของโหราศาสตร์หรือ เกี่ยวกับการแสดงศิลปะต่างๆแต่สามารถที่จะพกองค์พระพิฆเนศองค์นี้ไว้ได้เพราะว่าทำให้เกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จผู้ขจัดอุปสรรคทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ เราบูชาหรือแขวนเอาไว้นะครับก็จะช่วยทำให้ ราบรื่นหรือประสบกับความ สมบูรณ์พูนสุขก็ได้นะครับ